สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมมาไปต่อครับเหลือเด็กอนุบาลนะครับที่เราจะยังต้องแจกทุนการศึกษานะครับ นะครับสวัสดีผอ.อย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<chuckles> นะครับผม <chuckles> นะครับที่ผู้ใหญ่พูดถึงเมื่อกี้นะครับก็ผอ.เนี่ยรวบรวมเด็กนักเรียนใช่ไหมครับผมหมายถึง
ก็คือเราถือว่าเราสร้างศรัทธาให้ชุมชน
อืม
แล้วเขาไว้ใจในการที่เขาจะนำลูกๆมาให้เราดูแลแบบนี้ค่ะมากกว่า
โอ้ดีเลยครับผม ครับ
ก็คือเราสามารถที่จะจัดการศึกษาให้เด็กได้มีคุณภาพ
อืมอันนี้ดีมากเลยครับเป็นข้อสำคัญมากเลย
คือเมื่อก่อนโรงเรียนของเราเนี่ย3 ปีที่แล้วมีเด็กอยู่ 45 คน
โอ้
ณ ตอนนี้
น้อยจัง
มีเด็กน้อย
อ่ะ
149 คน
โอ้เพิ่มแบบว่าประมาณ 3 เท่าตัวครับผม
เพิ่ม 3 เท่าตัว แล้วก็
อืม
ทีนี้ครูเรามีแค่ 5 คนรวมผอ.
โอเค
เมื่อก่อน
5คนเอง
ตอนนี้ก็เมื่อเด็กเราเพิ่ม
ครับ
ทางผู้ใหญ่
ครับ
ก็เห็นความสำคัญ เห็นว่าเรามีความพยายามก็จัดอัตรามาให้เรา ตอนนี้คือเต็มจำนวน
อืมเต็มจำนวน
คุณครูก็รวมทั้งครูอัตราจ้างที่มาขอฝึกใบประกอบวิชาชีพก็มีทั้งหมด 14 คนค่ะ
ว้าวนะครับโอ้โฮดีใจเลยครับเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ เราก็ถือว่าเราสามารถจัดการเรียนการสอนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม ครับผม
แล้วก็มีเด็กมีพัฒนาการดีขึ้นมากๆ ก็ทางผู้ใหญ่ก็สนับสนุนเป็นอย่างดีไม่ว่าจะทำอะไรเราไม่มีนักการภารโรง
อืม อานะครับขอบคุณผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
นะครับที่ช่วยแบบทางโรงเรียน
ทุกอย่างแล้ววันพรุ่งนี้เราก็จะมีการพัฒนาโรงเรียนตรงนี้ค่ะ
อะ
ตอนเย็น
ครับผม
คือเราไม่รบกวนเวลาเด็กเราจะใช้เวลาประมาณสักบ่ายสองบ่ายสาม
อืม
ตัดหญ้า เพราะว่าเราไม่มีนักการภารโรง
อา อ๋อไม่มีภารโรงเนาะอืมๆ
ก็ ค่ะเราจะทำเดือนละครั้งโดยมีชุมชนช่วยครูช่วยกันแบบนี้ค่ะ
ครับผม ครับ
ก็ถือว่า
ครับผม
ชุมชนให้ความร่วมมือดีมากแล้วก็ที่สุดเมื่อวานดำนาวันก่อนดำนาข้างหลังโรงเรียนนะคะ
อืม หือมีดำนาด้วยเหรอครับผู้ใหญ่
ก็ค่ะ
อ้าว <chuckles> โรงเรียนมีนาครับ
มีดำนาค่ะ
อา
มีดำนามีสวนยางค่ะมี
เป็นความสามารถของท่านผอ.
อะมีสวนยางมีนา
นาก็2 ไร่กว่า คือเราทำเพื่อให้เด็กได้รู้
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะมาเอาอะไรตรงนี้
อ๋อผมรู้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
มากมาย
เป็นความรู้นะเป็นความรู้
ใช่ เพราะว่าเรา
อืม
มีอาชีพหลักของเราคือทำนาชาวนา เ
ใช่
ครับผม
พราะฉะนั้นอย่างน้อยก็ให้เด็กได้รู้ว่าวิธีการขั้นตอนการ
อืม
ปลูกฝังเขาค่ะใช่
ทำนา ทำยังไงให้เขาอย่างน้อย
อืม
ไม่ใช่ว่าเด็กไม่เคยทำเลยแบบนี้อย่างน้อย
ใช่ใช่
ครับผม
ก็ได้ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านแบบนี้
ต้องค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอชื่นชมค่ะชื่นชม
ขอชื่นชมนะครับนะฮะขอบคุณมากครับผมนะฮะโอ้โฮสุดยอดนะครับนะวันนี้
ค่ะใช่ใช่
นะพวกเรามาก็มาด้วยใจบุญใจกุศลนะครับผม นะฮะนี่นะครับไอศกรีมไอติมนะฮะ โอ้
ไอติมอร่อยจนดูด
ก็ กินได้เลยนะครับน้องๆน่ะนู่นๆๆนะครับ
หนูมาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้
ไปฝั่งโน้นค่ะ
อะ
นี่มาฝั่งนี้เร็ว
ให้พี่ตักให้
มาทางนี้
โอ้นะเดี๋ยวอะถ่ายนิดหนึ่งอะนะครับมาดูน้องๆกัน นะครับเดี๋ยวให้น้องๆกินข้าวกันก่อน นะครับ นี่นะครับก็ อันนี้เป็นโรงครัว นะครับน้องแก้มใช่ไหม โอเคนะครับน้องแก้มนะครับผม ตอนนี้ น้องเติมน้ำนะครับผมนะฮะ นะครับนี่ก็เป็นน้ำสำหรับดื่มกินนะครับผม น้ำอันตรงนี้คือเป็นน้ำที่ซื้อมาหรือยังไงครับ
น้ำซื้อมาครับผมซื้อมา
ครับผม แต่ข้างๆคือเครื่องกรองใช่ไหมครับ
ใช่ครับเครื่องกรองแต่ว่าเรายังไม่มีน้ำครับผม
อืม
ก็เลยต้องซื้อก่อนครับ
ครับผมขอบคุณน้องมากครับผม น้องก็กินข้าวกันเนาะ นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางกันบ้างนะครับ ทนายนิทัศน์นะครับผม
โอเคครับ ขอบคุณเช่นกันนะครับ
ทนายนิทัศน์ครับอันนี้คือมอบเงินอะไรครับผม
ครับครับ ค่าก๋วยเตี๋ยว
อ๋อก๋วยเตี๋ยว
ครับครับ
มาที่3,000
ก็คือนี่เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
จ้า
ขายอยู่ที่ไหนครับ
ร้านส้มตำเปใหญ่ค่ะ
ครับผม
จ้า
เจ้าคือที่หมานเนาะ
หมา
มันนี่หมาน
หมา
มันหมานมันนี่หมานครับ
โอเคสาธุบุญด้วยนะครับ
จ้า
ขายข้าวเดียวครับท่านผู้ชม
นะครับ
8,000 บาท
8,000 บาท
จ้า
อยากให้มีทุกมือปะ
จ้าอยากให้มีกูมือจ้า
อยากมีทุกมือนะครับน้องโอ้โอกาสอย่างนี้นะ
จ้า จ้า
ครับผม
ครับเนาะ
กลับบ้านได้ จ้า
ครับสวัสดีนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ โอ้วันนี้นะบอกเลยนะครับว่ามีความสุขนะครับ
เดินทางปลอดภัยครับผม
น้องๆนะครับได้รับ ไอติมนะฮะ
หนูมาตรงนี้อ่ะหนูมาตรงนี้ต่อตรงนี้เลย
เดี๋ยวเรามาดู พี่ๆเขาตักไอติมแจกน้องนะครับ
ได้แล้ว
นี่สีม่วงด้วยไอติมอะไรนะเผือกหรือเปล่านะฮะ
เลย หนูต่อเลยลูก
ต่อแถวเลย
เด็ก
วันนี้เต็มที่เลยนะครับ FC นะครับก็เอามาเลี้ยงนะครับเด็กนักเรียนทุกคน นะครับ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับทุกคน นะครับ นะครับน้องๆมารับไอติมนะครับผม
น้องๆนะ
ครับ
อันนั้น
นี่น้องๆได้กินไอติมนะครับทุกคนนะฮะ นี่นะครับ มีความสุขนะครับน้องๆได้กินไอติมกัน นะครับส่วนหนึ่งก็เล่น ของเล่นเนาะ พูดถึงนี่ก็อยากกลับเป็นเด็กนะทุกคนนะเป็นเด็กแล้วมันไม่ได้คิดอะไรมากนะฮะนะครับเล่นตามสบายนะครับ <sighs> เวลาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยหน้าที่การงานมันเยอะนะครับมีเรื่องปัญหาต่างๆนะครับ อร่อยไหมเนาะ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
<laughs>
เอาอีกไหม
ค่ะได้ค่ะ
เอาอีกไหม
แมงนาภูสัมภาษณ์น้องๆนะ พ่อหนุ่มเนี่ยยิ้ม นะครับ
เอาวันหนึ่ง มาระดมมา เพราะว่ามันจะจำไม่ได้ว่าเป็นใครทีละชั้น
ผอ.ครับแจกตรงนี้แหละครับ
แจกตรงนี้แหละค่ะ
เอาตรงนี้เลยนะ
เอาตรงนี้เลย
สดๆไปเลยใน FC นะฮะ
ใช่ครับ
เราไม่มีบทนะครับ <laughs> ไม่มีสถานที่ เอาตรงนี้เลย ใครอยากได้ทุน น้องเป็น เด็กอนุบาลนะน้องๆอาจจะ ยังต้องฟังเพราะว่าบางทีเขาอาจจะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะครับ เอาละครับตอนนี้ตั้งแถวเลยนะครับนะแถวตอนเรียงหนึ่งนะครับ1หรือ2นะครับ เอา3ไปเลยนะ ถ้าเกิดความหมายดีก็คือจับปูใส่กระด้งนะซีนะ <laughs> นะครับ
AI ด้วยเด้อ AI ด้วย
นี่นะครับทุกคน ก็กินไอติมไปด้วยรับเงินไปด้วยนะ นี่นะครับ แดดก็ร้อนแต่ว่าเรามีร่มไม้นะครับมีร่มไม้อยู่
ได้ทุนใครอยากได้เงินมาเข้ากันเลย
เร็วใครอยากได้เงินนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี นะครับวันหนึ่งนะครับผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ดีนะครับ
มอบทุนการศึกษาเด็กๆอนุบาลเนาะ ก็ใต้ร่มนี่แหละต้องร่มไม้
คือจริงๆเนี่ยเลือกไว้ตั้งแต่แล้วว่าจะมาจำปาดงแล้วก็ที่กกตูมเพราะว่า อยากจะไปเห็นกกตูมก็เมื่อก่อนเนี่ยลุงพลกับป้าแดงก็อยู่ที่นั่นครับทีนี้พอลงไปที่นั่นเสร็จตอนนี้ลุงพลย้ายมาจำปาดงก็มาเป็นเราก็ต้องมาจำปาดงอีกเป็นสองที่ เพราะว่าอยากจะมาหาลุงพลกับป้าแตนด้วย ก็เลยเป็นสองที่นี้นะครับส่วนในวันนี้ที่ลุงพลกับป้าแตนมาเนี่ยเมื่อกี้ก่อนจะมานี่ได้ไปหาลุงพลป้าแตนแล้วลุงพลป้าแตนลุงพลก็ติดงานเพราะว่าต้องรีบทำให้เสร็จตรงนั้นก็เลยมาไม่ได้แต่ก็ส่งนาทีมาเป็นตัวแทนนะครับ
ให้ไอก่อนเพื่อน
ส่วนป้าเนี่ยก็ไม่สบายก็เลยมาไม่ได้ก็เราต้องเข้าใจตรงนี้แต่ก็นาทีก็มาเป็นตัวแทนก็โอเคครับแล้วก็ได้เข้าไปคุยกับลุงพลเรียบร้อยแล้ว
เห็นคุยกันทุกติ๊บมีอะไรกัน
เป็นความลับครับบอกไม่ได้ครับ คุยเป็นการส่วนตัวกับลุงพลนะครับ
ดีใช่ไหม
ดีเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีแต่เราพูดไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับโอเคครับเจ้าปู่
ครับ
อันนี้น้องเป็นเด็กพิเศษของเรา
เป็นเด็กพิเศษ
เด็กพิเศษครับเจ้าปู่
จริงๆอยู่ป.1 นะคะป.2แล้วนะป.2แล้วยายสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับได้เยอะกว่าคนอื่นนะคะ
งบตรงนี้เนี่ย450 คนแต่เด็กนักเรียนมี149 คน
เดี๋ยว
มอบให้ AI ก็เลยเป็น double ครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงยายสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับคุณลุงก่อน
สวัสดีครับ เจ้าปู่ก็ครับมอบเงินให้นะครับผม
มีคนเดียว
รับขอบคุณขอบคุณ
ให้คุณครูเบิ้มเก็บให้นะคะ
ขอบคุณนะคะที่ดูแลเด็ก
ค่ะ ไปให้เข้าไป
เอาเข้ามาเลยครับให้
เป็นวงกลมแล้วกันโอเค
เจ้าปู่ก็
เอาอะไรนะ
โอ้ยน้องไอตี
ไอ้ใจดีน้องใจดีมาก่อน
ครับ
ไอใจดีมาก่อนสวัสดีก่อนไปสละ
แล้ว เก็บไว้ก่อน
โน่นรับกับ
มานี่มา
คุณลุงลูกรับกับคุณลุงนี่
รับตังก่อน เอา
อ่ะอะไรครับผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เดี๋ยว
เด็กรับผู้ใหญ่
<laughs>
เอา
บ้าน
เออ
แถวแถวแถว
รับก่อนสวัสดีค่ะสวย
นะครับสาธุด้วยนะครับ
ๆ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมบุญ
ใจดีรับ
แตงกวามาลูก
อ๋อมา
กับคุณลุง
เข้ามา
น้องแตงกวามาค่ะ
มาทางนี้ด้วยเร็วเร็ว
อันนี้หลานสาวผอค่ะ
อ้าว
มาลูก
เอามานี่ครับ
ไปหาคุณครูไปอันนี้แตงกวาไป
รับตังครับ คนละกับเก็บไว้ดีๆนะ
เก็บไว้เป่าลูกเก็บกระเป๋าไว้นะกระเป๋าไว้นะลูกกระเป๋าไว้
มาลูกมา
มาเลย
นะ
ให้คุณครูเก็บให้นะคะ
น้องอะไรครับ
ครูเก็บเด้อนะให้คุณครูเก็บไว้ให้เลย
ฮะเอาเหยียบลูก
เก็บไว้ดีๆ
น้องๆก็มารับทุนการศึกษานะครับ
ไปหาคุณครูเก็บไว้ให้เลยนะคะ
ดีใจไหม
ใจดีไปหาคุณครูเลยค่ะเก็บไว้ให้ค่ะ
ครับ ฝั่งโน้นสลับไปฝั่งโน้นมั่ง
เก็บไว้เองไม่ได้เดี๋ยวหายลูก
นี่นะครับเสี่ยบอยดีใจนะ
โอ้ สวัสดีครับ ดีใจครับดีใจครับ
ดีใจนะครับทุกคนนะครับผม
อันนี้ก็ ผู้ใหญ่บ้านนะนี่
ใช่แล้ว
ผู้ใหญ่บ้านเหมาหมู่6จำปาดง
เหมา นั่นน่ะนะครับ
เนาะ จากที่ผมไปเฮ็ดคลิปเพิ่นดำให้นำหน้าเนี่ยครับนี่
นี
ก็ได้มาเห็นตัวเป็นๆอีกแล้วรอบสองนะครับเนาะ
่ ครับผม
แสดงว่าเด็กที่นี่ติดผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านใจดีเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านใจดี
เด็กๆก็ต้องชอบเป็นธรรมดา
สวัสดีค่ะก่อน
นะครับ
สวัสดีค่ะ
มา
น้องสื่อสารอะไรกันอ่ะ <laughs> เออ
แยกกันขอบคุณครับ
ดีใจกับน้องๆด้วยนะครับ
อ้วนมาแล้ว
เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าใน FC นะครับ เด็กน้อยก็เปรียบเสมือนผ้าขาว
ครับ
ผืนหนึ่งนะครับ
มาเลย
ถ้าเราจะแต่งแต้มเติมสีเขา
โอ้
นะครับขอให้เป็นสีที่สดใสนะ
อร่อยไหม
ดีใจครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นโอ้ยสดชื่นครับเป็นว่านักเรียนยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะเอ้า
ครับ มานะครับเลี้ยงแถวเข้ามาเร็ว
ฮะ
อะไรนะ
โอ
ไม่ห่วง้เงินค่ะห่วงกินค่ะ
คุณครูนะคะ
<laughs> ครับไอติมอร่อยนะฮะคุณครู นะครับ
เอาได้ระบอกอันนี้
มาหนุน อันนี้ได้ยังได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวครับคุณครูครับขอเด็กคนนี้ก่อนครับขอเด็กคนนี้ก่อน
ฮะฮะ <laughs> ใครอะ
เด็กคนนี้ก่อนครับ
อ๋อ โอเคโอเคนะครับ
อย่าดมลูกอย่าดม
มาน้องคนนี้เนาะมาครับผมนี่น้องไหว้สวยครับน้องไหว้สวย
ครับสวยๆเฮงๆไหว้สวยๆนะลูกไหว้หล่อๆ
ครับสาธุบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ
อย่าล้วงปาก
นะครับเก็บไว้ดีๆนะ
หนูไปหาคุณครูนะคะ
เอามาโรงเรียนวันละ20 บาท
ครับ
มาปันปันสวัสดีค่ะลูก
มา
อ๋อมา
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับหล่อ
นี่สุดหล่อสุดหล่อ นะครับ
ลูกชายครับลูกชายผม
พี่นาทีบอกลูกชายพี่นาทีนะ โอ้มีตีมือด้วยนะมีตีมือด้วยนะ แม่นะครับน้องก็รับมุกอย่างดีนะครับผม
ลูกชาย
รับมุกอย่างดีเลย นะครับ
ทีนะครับออกข่าวและดัง
อ่า
เจ้าแล้ว
ตรงไหนอะลูก
ฮะ
ไม่คนละไม่คนละ
เอาหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะครับ นะครับผม
ฮัลโหล
นะครับ
โอ้ไม่ได้
ค่อยบอกเจ้าแล้วมาไข่เดี๋ยวจะปาดก
วันนี้ก็เป็นความสุขนะครับ ทั้งผู้รับและผู้ให้นะครับผม น้องๆบางคนยังร้องไห้อยู่เลย ไม่เป็นไรเนาะน้องเขายังเด็กมากเขายังไม่รู้อะไรหรอกนะครับ อย่างน้อยก็นำเงิน300 บาทนะครับ ไปให้กับผู้ปกครองนะครับ พ่อแม่ของน้องๆนะครับ แล้วก็เก็บเงินไว้บางส่วน
เอาไปฝากพ่อแม่ไว้
เพื่อทุนการศึกษาแล้วก็ ซื้อขนมนะครับผม
คนสวยสวัสดีค่ะสวยๆอนุบาล3 ขวบเรานะคะ ได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วไปหาคุณครู
จำได้ขนาดนั้นเหรอ
น้อง
คือไทยครับนี่โอเค
จำหน้าเด็กได้คนไหนได้
นี่นะครับ
หนูไม่ได้มาเบิ้ลนะลูกปู่ใจดีลูก
คนไหนได้มาเบิ้ล
นะครับทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เจ้าปู่นะครับก็ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น นะครับ
ไม่ร้องครับไม่ร้องครับลูก
เป็นภาพแห่งความสุขนะทุกคนนะครับ
ดีใจจะร้องไห้ครับจริงครับ ปู่ร้องไห้ครับประทับใจครับนะครับประทับใจเจ้าปู่
น้องน้องร้องไห้เนาะโอเคไม่เป็นไรนะโอ้นะครับผม
ครบแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็แจกครบแล้วนะทุกคน
แล้วนะครับ
<laughs> อีกแล้ว
เอาไป50 บาทพอ
จะปูไอ้ค่าสะพายอ่ะจะปู
มีค่าสะพายฮะ
เอา
อีกคนหนึ่ง
จะปูจำหน้าได้เปล่า
สาธุนะน้อง นะครับ
นี่มีนักเรียนที่ขาดเรียนใช่ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
นับนะครับ
2 3
ไม่มาโรงเรียนก็ได้ครับเจ้าปูใจดีกว่านี้ก็เทวดานะครับ
8
เอ้าขาด100นะครับเอาจัดไปครับครบแล้วนะ นะครับ
ก็ถือว่าไว้ให้เด็กที่มา
ท่านผอก็เป็นนักเรียนมาแต่ก่อนนะครับแจกผอด้วยครับ
เด็กนักเรียน
ผอก็เป็นนักเรียนมาก่อน ก็ต้องแจกด้วย
ฮะ เอ้าเดี๋ยวหน้าตาคุ้นๆน้องมุกตาปะเนี่ย
ได้ค่ะ มุกตาค่ะ
นะครับ น้องมุกตาน่าจะจำแมงไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยว
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้นะน้องมุกตานะครับเอา ดีเด็กอแอลอยู่ไหนครับ สงสัยทำงานอยู่นะ
แจกคนนี้ก่อน
ลูกน้อยกำลังได้รับเงินนะ ครับ
ไม่ร้อง
ไม่ร้องนะ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปให้คุณพ่อดีเดย์กับอแอลนะน้องมุกตานะครับน้องเขายังไม่รู้เรื่องหรอกทุกคน
เราไปทักเขารัวๆไง
นะครับ เป็นธรรมดาน้องเขายังงงๆอยู่นะ
เด็กเด็ก
เด็กๆเดี๋ยวรอให้น้องเนี่ยเรียนไปสักประมาณปีนึงโอ้โหนะสุดยอดแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าเพิ่งจะเข้ามาเรียนได้ไม่นาน
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าปู่หน่อย
นะครับผม
จำปาดงครับ
มาปู่สัมภาษณ์หน่อยครับ
ไอติมยังเหลืออยู่นะถ้าใครจะกิน
ครับผม นะฮะ
ความ
ขอเชิญครับขอเชิญครับ
อ่ะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับแมงกาบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ